สวัสดีค่ะ แม่แม่วันนี้กลับมาอีกแล้วนะคะกับ BP Farm Channel ค่ะ วันนี้มาอยู่กับคุณพ่อมิกกี้กันค่ะ เมื่อคุณพ่อเห็นอาหาร น้องไม่ไปกวนพี่หรอก คุณพ่อเห็นอาหารคุณพ่อจะมีอาการแบบนี้ค่ะ <laughs> ไม่กวนพี่กี้ ไม่กวนไม่กวนนี่นี่ <laughs> มามาพี่กี้มาทางนี้ พี่กี้มาทางนี้ลูก โอ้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 น้องก็กวนนะคะ น้องก็กวน น้องออกมา น้องออกมา นี่วันนี้พี่กี้กินอาหารนะคะแม่แม่วันนี้พี่กี้กินอาหารค่ะแม่แม่ค่ะ อันนี้มันอาหารพี่กี้น้องๆกินไม่ได้ลูกหืมก็จะดื้อๆกันกวนกันอย่างนี้นะคะ เปิดกรงไม่ได้น้องต้องกวน น้องต้องกวนทำไมน้องต้องกวนพี่กี้ลูกฮะทำไมน้องต้องกวนพี่กี้กันไม่เข้าใจ แล้วก็ไม่สนใจแม่เลยจ้า พอดังได้กินอาหารนางก็ไม่สนใจแม่เลยจ้า ไม่ให้จับด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ให้จับด้วย เดี๋ยวนี้เขาก็ไม่ให้จับเลยเดี๋ยวนี้เขาก็แบบห่วงเนื้อห่วงตัว เขาก็ห่วงเนื้อห่วงตัวจังเลย ไอ้สองตัวแสบนี่ก็กวนจังเลยเนี่ย เนี่ย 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 ออกมา นอกจากเราจะมีกระต่ายนะคะ เราก็มีน้องหมาจอมป่วนเนี่ย ป่วนบ้านป่วนเมืองกวนอยู่ได้เนี่ย กวนอยู่ได้ หิวเหรอลูก เห็นพี่กี้กินน้องก็หิวใช่ไหม เห็นพี่กี้กินน้องก็หิวหิวเลยใช่ไหม เนี่ยค่ะ จอมป่วนสองตัว ดื้อจังเลย นี่ก็เป็นบางแก้วผสมนะคะ ได้บางแก้วผสมมา เราก็เอามาเลี้ยงคู่กันกับพี่กี้เลย หลายๆบ้านบอกว่าสัญชาตญาณหมากับกระต่ายมันกัดกันอยู่แล้ว อ๋อ บ้านแม่มีกรงขังนะคะ ขังกรงใครกรงมัน แต่น้องก็จะมากวนๆกันก็คือแบบกวนอยู่แบบอยู่หน้ากรงอย่างเงี้ย ระหว่างนี้ก็แม่ก็ให้ทั้งผักแล้วก็ให้ทั้งอาหารเสริมให้น้องกินด้วยนะคะ หลายๆบ้านถามมาเนาะ ก็บ้านนี้ให้ทั้งผักแล้วก็ให้ทั้งอาหารเสริมให้น้องได้กินนะคะ น้องก็จะกินแบบอร่อยอร่อยแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักมาให้พี่กี้กินกันต่อนะ ค่ะ ระหว่างที่เรามาหาเก็บผักไปให้พี่กี้นะคะ นี่ เจ้าตัวป่วนก็อยู่ตรงนี้เลย หนูจะมากวนแม่ทำไมล่ะพี่โก้อื ผักที่เราให้พี่กี้กินก็จะเป็นผักที่แบบขึ้นตามธรรมชาติตามบ้านเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นหญ้า เป็นพวกกระถิน เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นผักที่แบบเกิดตามริมรั้วอย่างเงี้ยค่ะ แม่ให้น้องกินหมดเลยเนาะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบน้องกินไปแล้วมันมีผลต่อระบบภายในน้องหรือเปล่า แต่แบบว่า แต่เท่าที่แม่เอาให้น้องกินน้องก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ น้องก็กินได้นอนได้ตามปกตินะคะ คือแม่ไม่ได้ให้น้องกินแบบจำนวนแบบเยอะนะคะ ให้น้องกินแค่แบบเป็นขนมทานเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ใบกระพงใบกะเพราอย่างนี้ก็ให้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปให้พี่กี้กันเลย ปิ้งปอง มาแล้วค่ะพี่กี้มาแล้วค่ะ วันนี้แม่ได้ผักมาให้น้องด้วยลูก อันนี้ไม่กวนพี่กี้ นี่แม่ได้ผักมาให้น้องด้วย กินทั้งอาหารแล้วก็กินทั้งผักเสริมไปด้วยนะคะสำหรับกระต่ายน้อยบ้าน บี พี นอกจากกระต่ายน้อยบ้าน บี พี ก็จะมีนี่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 เจ้าจอมซนนี่ อันนี้ชื่อว่าน้องไมโลนะคะ น้องไมโล ดื้อ ก็จะดื้อๆซนๆกันแบบนี้ค่ะ ก็จะกวนกันอยู่อย่างเงี้ย พี่กูพี่กินน้องก็กวน พี่กินน้องก็กวนใช่ไหม ถามว่าตอนนี้กระต่ายก็ ตอนนี้แม่ปล่อยออก ไปหลายคอกแล้วนะคะ ก็เลยแบบเหลือแค่พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยว รอก่อน ถ้ามีน้องๆมาก็เดี๋ยวก็จะได้ปล่อยออกไปอีกนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ น้องกระต่ายน้อยบ้าน บี พี นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กี้และน้องๆในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ นี่ก็จะดื้อๆอย่างนี้เลย <laughs> ดื้อๆเลย ดื้อๆเลย ล่าสุดนะคะ งอนแม่แล้วจ้า ทำตัวเป็นหมามีปัญหานะคะ เมื่อเราไม่สนใจก็จะงอนแล้วก็เดินไป แบบ นี้เลย กินใหญ่เลยนะคะแม่แม่พี่กี้กินใหญ่เลยค่ะ พี่กี้กินใหญ่เลยค่ะแม่แม่ค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่ติดตามอยู่ก็ติดตามคลิปต่อๆไปกันไปเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้ BP Farm Channel ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาน้องๆไปกินอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันเลย